คนใดใช้ชื่อไทยอยู่กายก็ดูเหมือนไทยด้วยกัน ได้อาศัยโพธิ์ทองแผ่นดินของราชันแต่ใจมันยังเฝ้าคิดทำลาย คนใดเห็นไทยเป็นทาสดูถูกชาติเชื้อชนถิ่นไทย แต่ยังพังทำกินก็โกยสินไทยไปเหยียดคนไทยเช่นทาสของมัน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดินหนักแผ่นดินคนแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดินหนักแผ่นดินคนใดยุยงปลุกปั่น ไทยด้วยกันหวังให้แตกกระจายปลุกระดมมวลชนให้สับสนวุ่นวายเพื่อคนไทยแบ่งฝ่ายรบกันเอง คนใดหลงชมชาติอื่น ชาติเดียวกันเขายืนข่มเหง ได้สินทรัพย์เจือจานก็ประหารไทยกันเองชาติอื่นเกรงดังญาติของมัน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดินหนักแผ่นดินหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดินหนักแผ่นดินคนใดขายตนขายชาติได้โอกาสชี้ทางให้ศัตรู เข้าทลายพลังไทยให้สลายทางสู้เมื่อศัตรูโจมจู่เสียที่มัน คนใดคิดร้ายราวี ประเพณีของไทยไม่ต้องการ เกื้อหนุนอาคติเชื่อลัทธิอันธพาลแต่น้ำมันมาบ้านเมืองเรา หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดินหนักแผ่นดินหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดินหนักแผ่นดินหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดินหนักแผ่นดินหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน